สวัสดีเด้อจ้า เอื้อย Tutaphafan ค่ะ พ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้เอื้อยจะพาเอ็ดเด้อค่ะ กาแฟดำกับอันกินโยเกิร์ต มา นั่งอยู่นำสวนหลังบ้านคือเก่าจ้ะ อากาศดีแดดออก แซ่บๆ จะมีแฮง รื่นคอดี รื่นคอหอมปากนำ กับกาแฟดำบ่คะ เอื้อยตุ๊กตาว่านะ อันดื่มกาแฟกินโยเกิร์ตแล้ว แล้วเอื้อยนะไปอันซื้อขนมปังค่ะ ทีแรกว่านะออกแต่เช้าพอดีแล้วอันเอาผ้าใส่นำเครื่องเลย แล้วปั่นแล้ว แล้วมานั่งอันคุยกันจักหน่อยก่อนเลยว่านะออกค่ะ เรียบร้อยแล้วเอื้อยนะออกไปซื้อของอัน ก็มีแต่ขนมปังแล้วค่ะ เพราะว่าอย่างอื่นเอื้อยมีหมดแล้ว อากาศดีคนก็ออกนอกบ้านเนาะค่ะเนาะ พากันย่างแด่ ขี่ปั่นจักรยานแด่ มอเตอร์ไซค์ออกแด่เนาะค่ะเนาะ ไปซุปเปอร์มาร์เก็ตลางเทื่อก็ย่างไปค่ะ เอื้อยเบิ่งก่อน ถ้ามันอากาศดี เอื้อยก็ย่างไป เพราะมันบ่ไกลปานใด คำอันซั้น คำบ่ย่าง เอื้อยก็ขี่น้องชมพู่ไป แดดมีแฮง มีแฮงจ้ะ เบิ่งลม ลมพัด อันนี้ก็น่ะออกดอกแล้ว เพิ่นออกดอกแล้วค่ะนี่ ดอกอัน เอื้อยตุ๊กตาเอิ้นอันกอผักติ้ว หอมๆ จ้ะ หอมแบบกลิ่นผักติ้วบ้านเฮานะ อ่ะ อันนี้การสุดท้ายจ้ะเนี่ย อันนี้ก็สไตล์เอื้อยตุ๊กตาพาฝันค่ะ หน้าสวนหลังบ้านค่ะ พากินนั่นโยเกิร์ตกับดื่มกาแฟดำ วันนี้เอื้อยก็น่ะไปอันซื้อขนมปัง เอา เจอกันคลิปหน้าเด้อ พ่อแม่พี่น้องก็ให้มีความสุขเยอะๆ มื้อนี้ก็ได้ สวัสดีเด้อจ้า